ฮ่าฮ่า H4 แล้วไงครับเดี๋ยวเจอผม ดี พี กระสุนบอท <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงละมึงกูได้มันมาแล้วไอ้เหี้ยเออเป็นไงละมึงเหมือนมีเสียงตีนนะครับทุกคนข้างบน เลยนะคนหรือเปล่าวะมันมาละมันมาละมันมาละเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงเอ๊ะแต่ไม่เชื่อพลาดเชื่อพลาดเอาไงดีวะกูวิ่งไปละโอ้ยเอ้ยขึ้นไปละแล้วเพื่อนมานอนทำไมตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
Enemy detected.
เอ้ยเอ้ยเหมือนจะมีคนมามันจะมีคนมาแล้วก็สาดแล้วอีเชี่ยโดนว่ะเอาเว้ยของฟรีอีกแล้วของฟรีอีกแล้วมันมีอะไรวะอุ้ย วี เอส เอส หวานเจี๊ยบ
Retreat. Understood.
ผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งช่วงนี้กระสุนแม่งไม่พอโอ้ถึงกระสุนมันจะเป็นกระสุนยาแต่มันก็ขายได้นะครับทุกคนราคาก็กำลังดีอยู่นิดนึงโอเคเราฟาร์มเสร็จกันมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเอากระเป๋าก่อนเออแล้วกระเป๋าวางแม่งสกายแล้วจะโดนสอยหัวระหว่างทางปะเนี่ยปั๊บอัดยาแก้ปวดอีกหนึ่งกระปุกเต็มเต็มเน้นเน้นข้างล่างมีหมูวะอย่าเสียวสลังวับวาบปั๊บหันซ้ายหันขวาไม่มีแน่นะใช่ไหมโอเคกระเป๋ายังอยู่ดีไม่โดนปล้นเริ่มเก็บอะไรไม่ได้วะเออเพื่อนแม่งก็เดินไปสักไกลแล้วกระสุนก็จะหมดโอ้ตายจะมีคนสอยกูเปล่าวะเนี่ยเหี้ยระแวงหมดแล้วเนี่ยอ้าวถือ H4 ไว้มาระแวงร้ายระแวงหลังจริงๆจะมีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยเสียงใครวะปิดประตูเลยไอ้เหี้ยเสียงใครวะเนี่ยข้างล่างฟาร์มของบอทอะมั้งน่าจะบอทนั่นแหละไปเก็บวะไปเก็บดีอยู่ได้อยู่นิดนึงนิดนึงเสียนิดนึงเสียนิดนึงเออไม่ใช่ข้างล่างมันคนหรือบอทวะเพื่อนจะไปไหนอะห้องรปภ
Follow me.
ไปห้องผอ
Understood.
คนหรือมันบอทวะไอ้เหี้ยไม่มีเสียงพูดด้วย ลองลงมาดูหน่อยดีกว่าวะ ไหนวะ จะอ้าอ้า หายละอ้าอ้าดีดอ้าอ้าเรียบร้อยกูแตกข่วย มาขอแก้มืออีกตานึง โอ้ยตาย ที่พลาดเองครับเมื่อกี้ไปเองขอโทษที หลอดนี้กิน ปลามิ หายาก่อนครับทุกคน ในนี้มีอะไรวะ มีอะไร ซีดีป้าบเรียบร้อยสมุดมาเต็มเต็ม แต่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 โอ้โล่งไอ้เหี้ยฮะ แต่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  ป้าบโอเคกูไม่รุ้นละ มีอะไรอีกไหมเนี่ย มันมีอะไรอีกไหมเปิดมาปุ๊บเจอกันโอ้ไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้น เออ ตียังมีอะไรกิน ไปดีกว่า เออมีตังมีตังเล่นกับเขามั่งไอ้เหี้ย มดตูดละกูกูเดินไปขนาดนี้ โดนไปขนาดนี้กูมดตูดเลยไอ้เหี้ย มันเลยมีน่าจะอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว อ้าว ใครวะ ใครวะอ่ากูเจอหน้ามึงละฮะ ฮะมึงขโมยของกูเหรอเชื่อมันคนไทยวะอ่าไม่ใช่คนไทยด้วยต้องเป็นเหี้ยอะไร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  ฮะอยากลองดีเหรอมึงอยากลองดีเหรอ ฮะมึงเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ตั้งแต่เมื่อกี้ละไอ้สัตว์ขโมยของกูจังเลยเลยมึงเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร ฮะฮะ อะไรกูไม่เอากูไม่เอา มันงอนกูไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรกูไม่เอา แม่เย็ดเงาเลยสัตว์กูไม่เอา บอกมันกูงอน มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เหี้ยพิมพ์ใหม่ดีกว่าน้อยใจ ไป มีอะไรบ้างไหมเนี่ยข้างในเนี้ยปั๊บเดินไปดูโอ้โหโล่งเลย เซฟมันเปิดมันได้อะไรมาวะไอ้เหี้ย อือหืออือหืออือหือ ตรงนี้ตรงตรงมาแบบนี้กูว่าของแดงออกไปละเก็บไปแล้วด้วย เก็บอะไรไปดีวะ สี่โลสี่โล สี่โลเก็บตรงนี้ทิ้ง ปั๊บ มีอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยไม่น่ามีมั้ง ไอ้เหี้ยนี่ขโมยของไม่อยู่แม่งละงอน ข้างหน้า ฟาร์มคนเดียวเองก็ได้วะโว้ย เอาล่ะทุกคนครับมันผมเจอโจทย์มันผมเจอโจทย์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เมาเอาลูกเกี้ยงมาแดกก่อน อร่อยอร่อยเต็มคำ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวมันของนี้ปังปังลงปั๊บปั๊บโอ้โหจะแขนกูปั๊มปั๊มโอเคดาว เฮ้ยแรงจังวะเฮ้ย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  เฮ้ยแดงทั้งตัว ฮ่าฮ่าฮ่า มีอีกไหมมีอีกไหม เติมศูนย์เติมศูนย์โอเคมันมีเพื่อนอยู่แบบนี้ ปั๊มปั๊มโอเคชิ้นนี้มีอะไรวะ ลูกน้องบอสปะเนี่ยเออลูกน้องบอสจริงด้วย โอเคได้อยู่เกาะอะไรวะเกาะห้าอ่าได้อยู่ เฮ้ยตอนนี้ยังดียังได้ของเล่นอยู่ โอ้ยเมื่อกี้แม่งเสียหลายเสียหลาย รับบ่ได้รับบ่ได้ <laughs> ผมรับบ่ได้ครับพี่ผมรับบ่ได้ อัดกระสุนเข้าไปอีก จะไปยิงใครต่อดีวะเนี่ย ที่นี่มีฟอร์ ไอ้นี่ ฟอร์ มันยิงกูด้วยว่ะไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไหนละครับ เจ็บนะเนี่ย พันลำอีกแล้วครับทุกคนครับ ป๊าบ ฉีดเข้าไปเต็มเข็มเต็มลำ มีตัดต่อไหมโอเค เนี่ยเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนั้น ว่ามันออกแน่เลยตรงนี้ว่าว่าได้ของแดงแน่ตรงนี้ผมว่านะครับทุกคน ผมว่าได้ของแดงแน่นอน กันได้ของแดง ผมอาจจะเป็นผมเองที่ตาย การอีกสักดอกการอีกสักดอก จบกันอวสาน H4 ไม่ใช่มันออกก่อนเว้ยเว้ย อ่า ออกจริงๆด้วย ตามดีกว่าวะ เดินออกกันก็ได้ปะ เพื่อไม่เสียเวลาแม่งเดี๋ยวออกไม่ได้ออกพร้อมเพื่อนไม่ได้เฮเลยนะเนี่ยสามสิบวิจัดไป
Target approaching. Request suppressive fire. Target approaching. Request suppressive fire. Break their formation!
โอเคแสนสามได้อยู่ แต่เมื่อกี้แม่งโหอย่างเยอะเกือบไม่ได้ ก็ผมไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเด้อ